สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 72 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันนะคะ นี่ค่ะ จะเหลือไว้ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นพับครึ่งที่กึ่งกลางค่ะ เอาปลายริบบิ้นที่ยาวกว่านะคะ นี่ค่ะ ไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่1ค่ะ เป็นฐานนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2จับตรงรอยพับ เอาเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเส้นที่3นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาใส่เหรียญค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด4ด้านนะคะ จะมี2เส้นนะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบน พับลงมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนทางด้านล่าง พับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนทางซ้าย พับมาทางขวา แต่ว่าสอดผ่านเส้นที่1มานะคะ เพื่อทำการล็อกฐานค่ะ ดึงออกไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้แบบนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ทางขวามือให้สอดลงมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นนี้ค่ะ สอดมานะคะ จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้ค่ะจากทางขวา สอดมานะคะจากทางซ้ายเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้นะให้เราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้ายนะคะเราดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่เราอยู่ด้วยกันก็คือ2เส้นคู่เลยนะคะทำแบบนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้น ไปทางด้านหลังของเส้น หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะด้านล่างกลีบแรกที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาทะลุออกด้วยกันค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดึงออกมาค่ะ เสียงหมาบ้านข้างบ้านแม่เหมียวดังมากค่ะ นี่ค่ะเราได้1กลีบแล้วนะคะต่อมาเป็นกลีบที่2เราจับตั้งขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่2ค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐาน ที่เส้นเดียวกันที่เราสอดนะคะ นี่ค่ะ2กลีบคู่แล้วนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้น พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะนี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ทำแบบเดิมนะคะให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พาดขึ้นไปด้านบน เส้นที่2พาดเส้นที่1ไปค่ะ 3ค่ะ พาดทับไปค่ะ 4ค่ะ พาดทับไปค่ะ นี่ค่ะ กดลงไปให้ฐานเนี่ยค่ะ กดลงไปต่ำขนาดนี้นะคะ แล้วเราก็จับ4เส้นรวบไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ฐานด้านล่างให้เราวนไปค่ะเนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ตรงนี้จะมีทั้งหมด8เส้นนะคะ เส้นแรกค่ะ ปล่อยขึ้นไปนะคะ เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ จับเส้นริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็จับที่ปลายสอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นที่1นะคะ ที่เราสอดเมื่อกี้นี้ก็คือเส้นแรก ต่อมาเป็น2เส้นคู่ค่ะ2เส้นคู่นะคะ ปล่อยเส้นด้านบนนะคะ ไม่ทำนะคะ เราทำเส้นด้านล่าง จับเส้นริบบิ้นมาทางขวา จับที่ปลายสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ2เส้นคู่เช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ2เส้นคู่ ปล่อยเส้นแรกเราทำเส้นที่2นะคะ หรือเส้นที่อยู่ด้านล่าง เส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา จับมาสอดที่กลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ2เส้นคู่เช่นเคยค่ะ ปล่อยเส้นด้านบนนะคะ เราทำเส้นด้านล่าง จับเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา มาสอดลงไปที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดึงนะคะเส้นด้านล่างให้กระชับนิดนึงค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นนะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นแม่เหมียวเริ่มเส้นที่1ค่ะ วนรอบฐานไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่2ให้เราวนเนี่ยค่ะ รอบกลีบกุหลาบด้านในนะคะ3ค่ะเนี่ยค่ะวนไปทั้งหมดให้ครบ4เส้นค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ4เส้นนะคะเราทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะเอา3เส้นนี้หลบมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดให้เราจับริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วก็พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปที่กลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้วค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อมา เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ นะคะเอา2เส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้มานะคะทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นริบบิ้นนะคะเส้นต่อมาเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ ให้จับริบบิ้นมาทางขวานะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะนี่ค่ะค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะกลีบดอกนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราตกแต่งให้สวยงามนะคะถ้าเกิดเราดึงแน่นไปนะคะให้เราคลายเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะ กลีบกุหลาบก็จะได้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะเส้นที่ยาวที่อยู่ด้านล่างนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะนี่ค่ะเราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ กุหลาบนะคะกลีบด้านล่างมี2กลีบ เราเอาไว้ใต้ล่างกลีบแรกค่ะนี่ค่ะกลีบแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะกลีบกุหลาบที่เราจะทำเส้นกลีบต่อมาเป็นกลีบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะเนี่ยค่ะหรือกลีบดอกนี้นะคะ สอดลงไปใต้ล่างกลีบดอกที่อยู่ด้านในที่เราทำเมื่อกี้นะคะสอดลงไปใต้ล่างค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกนี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่อยู่ด้านบน พับเส้นริบบิ้นขึ้นมา เอาไว้ใต้กลีบดอกแรกนะคะนี่ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้กลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะนี่นะคะดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อมาเส้นริบบิ้นที่ชี้ด้านบน พับขึ้นมาค่ะ ใต้ล่างกลีบดอกแรกนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงไปสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดปลายริบบิ้นนะคะ ไปไม่ถึงข้างล่างนะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุหลาบของแม่เหมียว พลิกกลับด้านขึ้นมาก่อนที่เราจะสอดต้องตัดเส้นที่สั้นกว่าก่อนนะคะเพราะว่ามันสอดไม่ได้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทางด้านหลังค่ะเราสามารถใส่เหรียญก่อนเมื่อกี้แล้วก็ที่หลังก็ได้นะคะถ้าเราใส่ที่หลังก็คือ เส้นที่อยู่ด้านบน ค่ะพับไปค่ะ2พับ เนี่ยค่ะ แล้วก็4ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็เอากระดาษกาวสองหน้าแปะไอกระดาษเทปใสนะคะ เทปใสแปะได้ค่ะ หรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ เหรียญจะได้ไม่หลุดสำหรับคนที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ แต่แม่เหมียวใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ เก็บลงมาค่ะ สอดลงมานะคะ แล้วเอามือกดให้แน่นค่ะ จากขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ กดให้แน่นค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ